เส้นทางเลียบแม่น้ำโขง นาคาวิถี ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นเป้าหมายของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เกิดความสอดคล้องและการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ตามวิสัยทัศน์ประเทศไทย มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กรมทางหลวงชนบท มีนโยบายที่จะเพิ่มศักยภาพของโครงข่ายสายทาง เพื่อพัฒนาให้เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยว และเส้นทางชมทิวทัศน์ Scenic Route รวมทั้งยกระดับถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทาง ต่อเติมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สนับสนุนให้เกิดการขยายตัวด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน และเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของกรมทางหลวงชนบท เพื่อให้การดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ และเกิดการบูรณาการในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และการสอนงานในรูปแบบ On the Job Training จึงแต่งตั้งคณะทำงานบูรณาการเพื่อศึกษาและสำรวจออกแบบถนนเพื่อการท่องเที่ยวและเส้นทางชมทิวทัศน์ Scenic Route ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท แม่น้ำโขงสายน้ำแห่งชีวิตที่หล่อหลอมความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนทั้งสองฝั่งน้ำ โดยเฉพาะในดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่แม่น้ำโขงทอดยาวเป็นระยะทางกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ตั้งแต่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี เป็นพรมแดนทางธรรมชาติที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่พรมแดนนี้ก็ไม่สามารถกั้นความเชื่อและความศรัทธารวมทั้งวิถีชีวิตของคนทั้งสองฝั่งน้ำได้ โดยเฉพาะวิถีความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวไทยและชาวลาว ความเชื่อในเรื่องของพญานาคที่สั่งสมจนทำให้เกิดอัตลักษณ์ ขนบประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนตลอดแนวฝั่งของแม่น้ำโขง ด้วยความโดดเด่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเส้นทางเลียบริมแม่น้ำโขงในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย กรมทางหลวงชนบทจึงมีนโยบายที่จะเพิ่มศักยภาพของโครงข่ายสายทางเพื่อพัฒนาให้เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยวและเส้นทางชมทิวทัศน์ Scenic Route บนพื้นฐานการพัฒนาที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ที่ผูกพันกับสายน้ำและพระพุทธศาสนาตามแนวคิดสายน้ำแห่งความเชื่อเส้นทางแห่งความศรัทธานาคาวิถี โดยเส้นทางที่มีความเหมาะสมและมีศักยภาพที่จะพัฒนาในระยะแรกคือ เส้นทางเลียบแม่น้ำโขง ช่วงจังหวัดมุกดาหารถึงจังหวัดนครพนม เริ่มต้นที่กิโลเมตรศูนย์หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร จุดที่ สอง กิโลเมตรที่ สอง สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ สอง มุกดาหารสวรรณเขต จุดที่ สาม กิโลเมตรที่ สิบสอง หาดมโนภิรมย์ จุดที่ สี่ กิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม วัดสองคอน จุดที่ ห้า กิโลเมตรที่ ยี่สิบหก แก่งกระเบา และจุดที่ หก กิโลเมตรที่ สี่สิบสอง บริเวณทางเข้าพระธาตุพนม ระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ตลอดเส้นทางจะได้พบกับความงดงามของทัศนียภาพของแม่น้ำโขง หาดทรายน้ำจืด และเกาะแก่งต่างๆ รวมทั้งความงดงามของศาสนสถานของศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ ตลอดจนวิถีชีวิตของชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าค้นหา จะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำของผู้เดินทางอย่างแน่นอน ทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ